สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ 22 กันยายน 2565 นะครับ มาสรุปผลบอลเมื่อวานทีเด็ดตัวเดียวที่ให้ไปครับ สกอตแลนด์ครับ เปิดบ้านแล้วก็เยือนยูเครนครับ คู่นี้บิน VIP วางสกอตแลนด์นะครับ น่าจะมีชัย จบไปที่สกอตแลนด์ชนะ 3-0 นะฮะกินนิ่มกินเต็มกินอีกแล้วครับร่ำรวยร่ำรวยอีกแล้วนะครับ ถ้าท่านอยากร่ำรวยอย่างนี้นะครับ มาขอรับทีเด็ดได้เลยครับ ทุกวันที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ วันนี้ผมมีทีเด็ดอีก 8 คู่นะเป็นบอลโลกนะครับ บอลยูฟ่าลีกนะครับ เรามาจัดให้กันบอลทีมชาติบ้างนะครับ เรามาจัดให้แบบเน้นๆ เจ็บๆกันเลยร่ำรวยกันเลยแล้วกันนะครับ กับ 8 คู่ของวันนี้ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังนะครับ ผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถาม ทีเด็ดได้ที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ เราไปลุยกับ 8 คู่ของวันนี้เลยครับ Let's go อ้ออย่าลืมกิจกรรมนะครับ ถ้ายอดไลค์ถึง 1,000 sub นะครับ ผมแจกกิจกรรมทันทีเลยนะครับ 500 เครดิตนะครับ 10 ท่านที่ผมสุ่มให้นะครับ เดี๋ยวจะมีการจับสุ่ม user ที่เล่นด้วยกันกับผมเนี่ย สุ่มให้ฟรีๆเลยนะครับ 500 นะครับ เราไปลุยกับบอล 8 คู่วันนี้เลยครับ Let's go ไป บอลเต็งทีเด็ดของเราวันนี้ครับ เป็นคู่ระหว่างเบลเยียมครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวลส์ครับ เป็นบอลทีมชาติแล้วนะครับ คู่นี้เนี่ยเคยพบกันมา 5 ครั้งหลังสุดเนี่ย เบลเยียมชนะ 1 นะครับ เวลส์ชนะไป 2 ครั้ง และเสมอกันไปถึง 2 ครั้งนะครับ 3 ครั้งที่เล่นในบ้านของเบลเยียมครับ เบลเยียมชนะมา 1 ครั้งและเสมอกันไปถึง 2 ครั้งนะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างเบลเยียมครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 3 แพ้ไป 2 ครั้ง ส่วนเวลส์ครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ถึง 3 นะครับ ออกมาเยือนนอกบ้าน ชนะ 1 แพ้ 2 เสมอ 2 นะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ของเบลเยียมครับ จะมาระบบ 3-4-1-2 ครับ ใช้กองหน้า 2 คนครับ เอเดนทอสซานะครับ บาชูยี่นะครับควินเดอร์บอยนะครับ เนื่องจากลูกากูยังคงบาดเจ็บอยู่นะครับ ยังคงต้องเช็คอาการบาดเจ็บต่อไปนะครับ ใช้เตเลมันครับวิลเซนนะครับเป็นกองกลางนะครับ วันชองเก้นโกก็เป็นกูตัวนะครับ นี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ ส่วนเวลครับมาระบบ 4-3-4-2-1 ครับ ใช้กองหน้ามอร์ครับ เบล เจมนะครับ เดนนี่เจมนี่คือตัวเล่นหลักๆในนัดนี้นะครับที่จะลง ประเดิมสนามของทีมชาตินะครับเปิดมาราคาที่เบลเยียมนะต่ออยู่ที่ 1.25 ก่อนเลยครับสูงที่ 2.5 และไหลลงหน้าที่ 2.75 นะครับ คู่นี้เนี่ยเป็นบอล VIP นะครับผมจะส่งบิลให้ในเวลาเดิม1ทุ่มตรงนะครับเราเจอกันได้เลยที่ LINE แอดเดิมครับหมู่บ้านเราครับ @bt88 นะครับอย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วยนะครับ คู่ที่2ครับเป็นคู่ของฝรั่งเศสครับจะเปิดบ้านแล้วก็ยังออสเตรียนะครับ คู่นี้เคยพบกันมา4ครั้งฝรั่งเศสชนะ2ออสเตรียชนะ1และเสมอกันไป1ครั้งนะครับ เล่นในบ้านฝรั่งเศส2นัดที่ผ่านมาครับฝรั่งเศสชนะ2นัดรวดนะครับชนะ 1-0 และ 3-1 มานะครับ สถิติทั่วไปอย่างเจ้าบ้านครับฝรั่งเศสครับชนะ1เสมอ2ครั้งและแพ้ไป2ครั้ง ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3แพ้ไป2นัดนะครับส่วนออสเตรียครับชนะ1เสมอ2แพ้2ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ2แพ้ไปถึง3นะครับ ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับฝรั่งเศสจะมาระบบ 4-3-3 นะครับ ใช้ชิรูเป็นนำทัพนะครับเนื่องจาก เบนเซม่ายังคงบาดเจ็บอยู่นะครับอาจจะยังไม่ถูกเรียกในนัดนี้นะครับ ใช้ เอ็มบัปเป้นะครับเดมเบเล่นะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ ส่วน ออสเตรียมาระบบ 4-3-2-1 นะครับ นี่คือตัวผู้เล่นหลักๆต้องยอมรับตรงนี้ว่าไม่ค่อยรู้จักใครสักเท่าไหร่นะครับรู้จักแค่ อาริบานะ อาราบานะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆนะครับ เปิดมาราคาที่ฝรั่งเศสต่อที่ 1.25 นะครับสูงที่ 2.75 นะครับ คู่นี้ภาษีผมมองว่าเจ้าบ้านฝรั่งเศสน่าจะมีดีนะครับ ขอวางไว้เจ้าบ้านมีชัยครับ1ลูกมาแน่ครับ รอวัดลูก2ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับโปแลนด์ครับจะเปิดบ้านแล้วก็เยือนของเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์นั่นเองนะครับคู่นี้เคยพบกันมา4ครั้งเนเธอร์แลนด์ชนะถึง3นะครับเสมอกันไป1ครั้ง เล่นในบ้านโปแลนด์2นัดที่ผ่านมาครับเนเธอร์แลนด์ชนะ2นัดรวดนะครับ สถิติทั่วไปอย่างเจ้าบ้านโปแลนด์ครับชนะ2แพ้2เสมอ1ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3แพ้ไป2ครั้ง ส่วนเนเธอร์แลนด์ครับฟอร์มก็จะดูดีครับชนะ3เสมอ2ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ3เสมอ2ครั้งเช่นเดียวกันตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับโปแลนด์จะมาระบบ 3-4-1-2 ครับใช้กองหน้า2คนนะครับนำทัพมาโดย เรวานดอฟสกี้นะครับนี่คือตัวเล่นหลักๆที่ผมพอรู้จักนะครับ ส่วน เนเธอร์แลนด์ครับหรือฮอลแลนด์ครับจะมาระบบ 4-3-3 ครับ นำทัพมาโดยเมมฟิสเดปายครับ เบิร์กไวนะครับ เฟงกี้ดียองนะครับฟานได นี่คือตัวเลือกหลักๆในนัดนี้นะครับ เปิดมาราคาที่เนเธอร์แลนด์ครับต่อที่ปปนะครับไหลล่วงหน้าที่ครึ่งลูกครับสูงที่ 2.5 นะครับ คู่นี้ผมคิดว่าน่าจะมีเกิน3ลูกครับขอวองไว้เสียสิ่งสูงครับแต่ถ้าหาผู้ชนะในนัดนี้ ขอมองไปที่เนเธอร์แลนด์มีดีกว่าที่คิดครับวางไปเนเธอร์แลนด์ได้นะครับกับราคาสกอร์สูงครับ คู่ต่อมาครับโครเอเชียเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนของเดนมาร์กนะครับคู่นี้พบกันมา3ครั้งโครเอเชียชนะไป2เสมอไป1ครั้ง เล่นในบ้านของโครเอเชีย1นัดที่ผ่านมาครับเสมอกันไป 1-1 นะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างโครเอเชียครับชนะ3เสมอ1แพ้1ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ1เสมอ3แพ้1ครับ ส่วนเดนมาร์กครับฟอร์มเขาจะดูดีครับ ชนะ4แพ้1ครับฟอร์มในบ้านฟอร์มออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ3แพ้ไป2ครั้ง ตัวผู้เล่นและแผนการเล่นที่คาดการณ์ครับโครเอเชียจะมาระบบ 4-3-3 ครับ นำทัพมาโดย โควาซิชนะครับนี่คือตัวผู้เล่นหลักๆลูก้าโมดิชนะครับ2ตัวหลักของโครเอเชียนะครับ ส่วน เดนมาร์กครับมาระบบ 4-3-3 ครับ นำทัพมาโดยแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับนี่คือโกลตัวเก่งของเขานะครับคริสเตียนเซน ฮอยเบียก ส่วน3แนวรุกก็จะมีที่เห็นเลยคืออิเล็กเซนนะครับก็อาจจะมีการสลับตำแหน่งกันนิดๆหน่อยๆนะครับสลับตัวผู้เล่นหลักๆของเดนมาร์กนะครับ เปิดมาราคาเสมอเลยครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับสูงที่ 2.25 นะครับ คู่นี้เลือกยากมากครับ แต่ขอวางไว้ที่เจ้าบ้านแล้วกันครับเจ้าบ้านน่าจะมีดีครับ1เม็ดน่าจะมีครับหรือใครชอบสกอร์ต่ำผมว่าคู่นี้ไม่ได้ครับน่าจะจบประมาณ 1-0 หรือ 0-0 ครับไม่เกิน2ลูกแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับตุรกีครับเจอลักเซมเบิร์กครับคู่นี้พบกันมา3ครั้งตุรกียอกชนะ3ครั้งรวดครับ ฟอร์มโดยทั่วไปของตุรกีนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ3แพ้1เสมอ1ครับ ส่วนลักเซมเบิร์กครับชนะ2ครั้งแพ้2ครั้งเสมอ1ครั้ง ออกมาเยือนนอกบ้านครับชนะ3แพ้2ครั้งนะครับ เปิดมาราคาที่ตุรกีครับต่อที่ 1.5 ครับสูงไหลล่วงหน้าที่ 1.75 สูงที่ 2.75 นะครับ คู่นี้คิดไม่ยากวางตุรกีดีจริงๆครับ ผมว่า1ลูก2ลูกน่าจะมีให้เห็นแน่ๆครับรอวันลูก3ได้เลย คู่ต่อมาครับสโลวาเกียครับเจออาเซอร์ไบจานครับ คู่นี้พบกันมาเนี่ย3ครั้งที่ผ่านมาต้องบอกว่าสโลวาเกียดูดีกว่าครับชนะถึง3นัดนะครับ ฟอร์มในบ้านสโลวาเกียที่เจอกับอาเซอร์ไบจานมีนัดหนึ่งครับก็คือชนะมา 2-0 นะครับ สถิติทั่วไปเจ้าบ้านอย่างสโลวาเกียครับชนะ3แพ้2ฟอร์มในบ้านตัวเองครับชนะ1เสมอ1แพ้ไป3นัดนะครับ ส่วนอาเซอร์ไบจานครับชนะ1เสมอ1แพ้3นะครับ ออกมาเยือนนอกบ้านเสมอ1แพ้ถึง4นะครับ เปิดมาราคาอยู่ที่ สโลวาเกียต่อที่ 1.25 นะครับ สูงอยู่ที่ 2.5 และไหลลงมาที่ 2.25 นะครับ คู่นี้ก็เป็นคู่หนึ่งครับที่ผมคาดว่าน่าจะจบประมาณ 1-0 ถึง 2-0 ครับ ขอวางไว้ที่สกอร์ต่ำนะครับ หรือวางสโลวาเกียมีดีครับ คู่ต่อมาครับ ลัตเวียครับ เปิดบ้านแล้วก็เยือนของมอนโดวาครับ คู่นี้เนี่ยพบกันมา 4 ครั้ง ลัตเวียชนะไป 3 มอนโดวาชนะมา 1 ครั้งนะครับ สถิติ 2 ครั้งในบ้านลัตเวียครับ ลัตเวียชนะ 1 มอนโดวาชนะมา 1 ครั้งนะครับ สถิติเลี้ยวไปอย่างเจ้าบ้านลัตเวียครับ ชนะ 5 นัดรวดยังไม่แพ้ใครครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ส่วนมอนโดวาครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ออกมาเยือนนอกบ้านชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 นัดนะครับ เปิดมาราคาที่ลัตเวียต่อที่ 0.75 นะครับ สูงที่ 2.25 นะครับ คู่นี้เนี่ยผมขอมองเลยว่าสูงน่าจะมีให้เห็นครับ ขอคิดว่าเกิน 2 ลูกน่าจะมีให้เห็น วางหรือวางชนะคือวางลัตเวียชนะในบ้านนะครับ คู่นี้วางไว้สูงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับลัตเวียครับเปิดบ้านแล้วก็มีรับการมาเยือนของหมู่เกาะแฟโรครับ คู่นี้พบกันมา 5 ครั้งครับ ลิทิเวียชนะไป 3 ครั้ง หมู่เกาะแฟโรชนะไป 2 ครั้งนะครับ ฟอร์มในบ้าน 4 ครั้งในบ้านของลิทิเวียครับชนะหมู่เกาะฟาโร 4 ครั้งรวดนะครับ ส่วนกับสถิติในบ้านตัวเองครับหรือฟอร์มของเจ้าบ้านครับ 5 นัดที่ผ่านมาแพ้ 5 นัดรวดครับยังชนะใครไม่ได้นะครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ ส่วนหมู่เกาะแฟโรครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นัด ออกมาเยือนนอกบ้านครับเสมอ 2 นัด และแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับ เปิดมาราคาที่ลัตเวียต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับไหลลงมาราคาปอครับ สูงอยู่ที่ 2 ลูกนะครับ คู่นี้เนี่ยผมมองภาษีขอวางไว้ที่หมู่เกาะแฟโรน่าจะมีดีครับ หรือน่าจะมีเกิน 2 ลูกน่าจะมีเห็นครับ บอลน่าจะเป็นบอลทันกันครับ ขอวางไว้ที่สกอร์สูงกับ ลองหมู่เกาะแฟโรครับ ก็จบไปแล้วสำหรับบอล 8 คู่ของวันนี้นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาสอบถามทีเด็ดได้ที่ @bt88 นะครับ อย่าลืมแอดข้างหน้ากันด้วย เช่นเดิมครับ ขอยอด sub เกิน 1,000 ครับ ผมจะมีเครดิตแจก 500 นะครับ 10 รางวัลนะครับ ฟรีๆเลยนะ ไม่ต้องทำกิจกรรมอะไรเลยครับ ผมสุ่มแจก User ID ที่ร่วมกับผมมานะครับ แจกกันทุกๆคนครับ ขอยอด sub ถึง 1,000 แล้วผมจะแจกทันทีเลยนะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมนะครับ ชอบใจก็จัดนะครับ ขัดใจก็สวน รวยไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ